แนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์นะครับผม ประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2568 นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมี 2 แนวทางนะครับผมแนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์นะครับผมอยู่ในคลิปเดียวกันครับผม สำหรับรายละเอียดก็สามารถติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์กับแนวทางลาวพัฒนานะครับผมคลิปแนวทางลาวสตาร์กับแนวทางลาวพัฒนานะครับผมคลิปนี้ก็จะมี2แนวทางครับผมแต่เราก็จะมาเริ่มจากแนวทาง ลาวสตาร์กันก่อนนะครับผม สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม20นะครับผมสิงหาคม 2568 ครับ ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น0ครับผม เด่น0รองเป็น4นะครับ เด่น0รอง4ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้นะครับผม006ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม448ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม เราก็จะเอา006นะครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็448ครับผม3ตัวรองครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น0ครับผมเด่น3ตัว0 0 006นะครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้00ครับผม00เราก็จะแปลงเป็น02ด้วยนะครับผม เด่น0รอง4ครับเด่นรองรวมกัน04ครับผม แล้วก็สุดท้ายเลย06ครับผม ต่อไปเป็นรองนะครับผมรอง4ครับรอง3ตัว48นะครับผมรอง3ตัว48ครับก็จะตัด2ตัวรองได้42ครับผม42ก็จะแปลงมาจาก44นะครับผม สุดท้ายเลยเป็น48ครับผม ตัวกันไม่มีนะครับผมตัวกันไม่มีครับวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวสตาร์ครับผมประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น0รอง4นะครับผม เด่น3ตัว006รอง3ตัว448ครับผม เด่น2ตัวครับผม00 02 04 06รอง2ตัว42 44 48ตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น0รอง4ครับเด่น3ตัว006รอง3ตัว448ครับผม เด่น2ตัวครับผม00 02 04 06รอง2ตัว42 44 48ตัวกันไม่มีครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น0รอง4ครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น0รอง4ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่06ครับผม 06 กับ 48 นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่06 กับ 48 ครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวสตาร์นะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวสตาร์นะครับผมสำหรับใบถัดไปครับผม ใบถัดไปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับผม คลิปนี้ก็จะมี2แนวทางครับผมลาวสตาร์ก็จบไปแล้วครับผมต่อไปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันที่ 20 ครับผมสิงหาคม 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 6 ครับผม เด่น 6 รองเป็น 7 นะครับ เด่น 6 รอง 7 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้นะครับผม 660 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 276 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่นนะครับผม 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันครับผม เราก็จะเอา 660 ครับผม 3 ตัวเด่นนะครับ แล้วก็ 276 ครับผม 3 ตัวรองครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น 6 ครับผมเด่น 6 เด่น 3 ตัว 660 นะครับผมแล้วก็รอง 7 ครับผมรอง 3 ตัว 276 นะครับผม ก็จะตัด 2 ตัวเด่นได้ 60 ครับผม 62 ครับ 66 นะครับผม แล้วก็ 67 ครับผม ส่วน 2 ตัวรองนะครับผมก็จะได้ 72 ครับผม 72 เราก็จะแปลงเป็น 77 ด้วยนะครับผม 72 ตัวครับ ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็ไม่มีนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะไม่มีนะครับผม 4 ตัววันนี้นะครับผม 7660 ครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางลาวพัฒนาในวันนี้นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2568 นะครับวันนี้ได้เด่น 6 รอง 7 ครับผม เด่น 3 ตัว 660 รอง 3 ตัว 276 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 60 62 66 67 รอง 2 ตัว 72 77 ตัวกันไม่มีครับผม 4 ตัวนะครับผม 7660 ครับ อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวครับ6เด่น 6 รอง 7 นะครับผมเด่น 6 รอง 7 เด่น 3 ตัว 660 รอง 3 ตัว 276 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 60 62 66 67 รอง 2 ตัว 72 77 ตัวกันไม่มีครับผม 4 ตัวนะครับผม 7660 ครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น 6 รอง 7 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 6 รอง 7 ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 60 ครับผม 60 กับ 67 นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 60 กับ 67 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนากับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ